สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ จุ๋มออกจากที่พักแล้ว แล้วตอนนี้เรากำลังจะนั่งรถตู้ไปแม่ฮ่องสอนกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบโมงครึ่ง แต่ว่ารถจุ๋มออกประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง เดี๋ยวจุ๋มจะหาอะไรทานรองท้องก่อน และอาหารที่จุ๋มจะทานนะคะ ก็คือข้าวซอย เรามาถึงเชียงใหม่ใช่ไหมคะ เราก็ต้องลองสักหน่อยข้าวซอยที่นี่ จุ๋มกำลังตามหาร้านที่มีคนแนะนำมาอยู่นะคะ อ่า เจอแล้ว มีคนแนะนำมาให้ทานร้านนี้นะคะ ร้านข้าวซอยไก่ เอาข้าวซอยไก่หนึ่งจานค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นข้าวซอยของจุ๋มแล้วก็จะเป็นการทานข้าวซอยครั้งแรกในชีวิต เราต้องมาทานถึงเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้จุ๋มอยู่ที่อาเขตเชียงใหม่ อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาชิวๆ สบายๆ หลังจากที่เพื่อนๆจองตั๋วแล้วก็ชำระเงินที่เซเว่นแล้วนะคะ ก็เอาตั๋วเนี่ยมายื่นที่ตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะแจ้งเลขรถเราแล้วก็หมายเลขที่นั่งของเรา แล้วก็เอาไปยื่นให้คนขับได้เลยค่ะ ตอนนี้จุ๋มถึงแม่ฮ่องสอนแล้วนะคะ กำลังเดินหาที่พักในคืนนี้นะคะ อันนี้ให้ดูวิว ตอนนี้จุ๋มได้ที่พักแล้วนะคะ เป็นแบบเหมือนเกสต์เฮาส์ ชื่อว่าคอโรสค่ะ คอโรส จุ๋มเลือกเป็นแบบโดมห้องรวมนะคะ ราคา สองร้อย บาทค่ะ
Where are you from?
Um, from Bangkok, and you?
Oh, from, from Israel.
New Zealand.
No, Israel, you know?
Ah, Israel. Shalom.
Hey,
<laughs> Manishma.
how do you know?
Manishma.
Oh, טוב מאוד.
<laughs>
How do you know?
Because uh, my ex-boyfriend, he is Israel.
Really?
Yeah.
You met him here in Thailand?
<laughs> In Thailand, yeah.
Wow.
<laughs>
ข้าวยาคูอันนี้ค่ะลูก
อ่าโอเค
อ่าวันหน่อยๆอ่าตะกร้าละยี่สิบค่ะพร้อมทานก็อยู่ในตะกร้านะคะค่ะ
ขายยังไงคะ โอ้ยน่ารักจังเลยหนูหนูเอาตะกร้าหนึ่ง
ค่ะถือไว้เลยค่ะ
Just uh,
เอา เอาช้อนเขา
she she made by herself.
ว้าว อืมวิปิดทาเรียบร้อย ถ้ากระปุกก็ย่างอย่างเงี้ยลูก
อ๋อ
อ่า
ข้าวยาคู
อันนี้ข้าวปุกงา
ข้าวยา
อย่างละอันวะค่ะ
อ๋อ มันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนค่ะลูก ถ้าข้าวปุกก็เปิดเปิดภาษีดูลูก
ข้าวข้าวข้าวปลูกงาเป็นแบบไหนคะ
เอออันนั้นแหละ
เป็นแบบนี้
ค่ะ
ยี่สิบบาทเหมือนกันเหรอคะ
ค่ะ
อ่ะหนูเอาอย่างละหนึ่ง หนูเอาไปลอง
ค่ะ
แต่นี่เป็นข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียว
อันนี้เรียกว่า อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
ค่ะ ข้าวยาคูน่าลุงอย่าไป
ข้าวยากู
ค่ะ
เป็นอาหารพื้นเมืองใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ มีเฉพาะหน้านะเนี่ยค่ะ
อันนี้ข้าวปลุกงาค่ะ
อันนี้น้ำอ้อยนะคะ
น้ำอ้อยนะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ ทิ้งที่ไหนก็ได้เนาะลูกเนาะ <laughs> อาหารสุขภาพ
อันนี้นะคะ เรียกว่าข้าว ข้าวปลุกงา <laughs>
Mm.
It's sweet and sticky.
Is it good?
Yeah.
Yes? I want to try.
But it's a bit, a bit sweet.
Here.
But it's like it's nothing, taste nothing. But it's sweet at first. This one is um no, it's not. It's from rice. They don't have the spoon for me.
Mm.
They don't have spoon.
Mm. Maybe ask her. I need to this.
This one is better.
Yes?
It's better.
I can't believe you. You see, I don't know how to use it. <laughs>
This one is called Yaku. Yaku.
Interesting.
Yeah. It's look like a rice berry.
But it's not. It's rice?
It's right. Local food. So now you try local food already. Good. <laughs> Level up.
It looks the same, but it's not the same.
Yeah, I don't understand. Good morning ค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณจะแปดโมงแล้ว จุ๋มให้พี่ที่พักนะคะ เขาไปเอามอไซค์มาให้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเลือกมอไซค์กันว่าเราจะขับคันไหนไปปางอุ๋ง แต่ก่อนที่จะไปปางอุ๋งนะคะ จุ๋มจะไปแวะหมู่บ้าน อ่า บ้านเสือเฒ่าก่อน จะเป็นยังไงล่ะก็รอติดตามดูนะคะ ตอนนี้จุ๋มอยู่ที่พักชื่อว่า Crossroad นะคะ เป็นเกสต์เฮาส์ อยู่ดีมาก ที่พักนะคะ จุ๋มพักแบบโดมแบบห้องรวมนะคะ คืนละสองร้อย เขามีห้อง private ด้วยนะ แต่ว่ามันเต็มไงคะ ช่วงนี้จุ๋มก็เลยเช่าแบบห้องเกสต์เฮาส์ห้องโดม สองร้อยบาท แล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆด้วย อันนี้อากาศ <coughs> อากาศโอเคนะ สิบแปด องศา เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานก่อน กาแฟชาอะไรเงี้ยค่ะ รองท้องไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่เขามารับไปดูมอไซค์นะคะ ตอนนี้นะคะ จุ๋มมาเช่ามอไซค์ที่ เค ที วาย นะคะ จุ๋มเลือกเป็น Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะคะ ราคา สามร้อย บาทต่อวันค่ะ แล้วก็วางมัดจำไว้ หนึ่งพัน บาทค่ะ นี่ของเราคันสีเขียวนี้ นี่นะคะ เบอร์ติดต่อ ตอนนี้นะคะ จุ๋มอยู่ที่หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวแล้วนะคะ ห้วยเสือเฒ่านะคะกำลังจะเข้าไปข้างใน เอ่อสำหรับคนไทยนะคะ จะเข้าฟรี แต่ว่าสำหรับต่างชาติจะเสียค่าเข้า สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้ทำไมถึงต้องใส่อะคะ
เป็นประเพณีค่ะ
อ๋อ เป็นประเพณี เป็นความเชื่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใส่เฉพาะผู้หญิงใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้นะคะ เรามาลองใส่ อันนี้เขาเรียกว่า อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
อันนี้ทำมาจากทองเหลืองค่ะ
อ๋อ ทำมาจากทองเหลืองนะคะ อันนี้ใส่เฉพาะผู้หญิงเพราะว่าเป็นความเชื่อของที่นี่เขาว่าต้องใส่ โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาลองยิงหนังสติ๊กกันนะคะ ห้าลูกสิบบาท เป็นของเล่นตอนเราเด็กๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้ยิงมานานมาก นี่ เราเอาลูกกระสุนนี้ใส่เข้าไปตรงนี้ ไม่โดน ลูกที่สอง ลูกที่สาม มันแตกนะคะ มันแตก ต้องเลือกลูกแข็งๆ The last one ลูกสุดท้ายค่ะ No <laughs> ไม่โดนสักลูกเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปดูหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวนะคะ หมู่บ้านที่นี่นะคะ จะมีแค่ประมาณ ยี่สิบ หลังคาเรือนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> โอ้ so cute. สวัสดีครับ ครับ จุมพักที่นี่นะคะ ยี่สิงเกตเฮาส์นะคะ ราคา มีราคา แปดร้อย บาท หนึ่งพัน บาท แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จุมเลือกเป็นห้อง หนึ่งพัน บาท หารกันกับเพื่อนคนละ ห้าร้อย นะคะ ที่นี่จะแพงนิดนึงเพราะว่าได้วิว วิวแม่น้ำ ตอนเช้าๆหมอกจะเยอะๆ เดี๋ยวจะไปเอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดไว้เสร็จแล้วเราจะไปหาอะไรทานกันค่ะ
ตอนนี้นะคะจุมอยู่ที่รีวายคอฟฟี่ค่ะ ชาเขียวแก้วนี้นะคะ ราคา เจ็ดสิบ บาทค่ะ ที่หมู่บ้านรักไทยนะคะ มีบริการล่องเรือด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ แนะนำให้เป็นช่วงเช้านะคะ สามารถจองได้ที่รีวายคอฟฟี่เลยค่ะ ส่วนจุ๋มไม่ได้จองนะคะ เนื่องจากวันที่ไปเนี่ยคนเยอะมากค่ะ เต็มค่ะ เต็มทุกช่วงเวลาเลยค่ะ
อันนี้นะคะเราสั่งเต้าหู้ทรงเครื่อง เกี๊ยวยูนานค่ะ แล้วก็หมั่นโถนะคะ ที่ร้านชาสา แล้วก็พร้อมกับวิวแบบนี้ บรรยากาศดีมาก It's so beautiful. อันนี้เป็นวิวจากห้องพักนะคะ ก็จะติดแม่น้ำแบบนี้เลย ตอนนี้เราหลังจากเดินสำรวจรอบๆเสร็จแล้วเราจะกลับห้องพักมาอาบน้ำเสร็จแล้วเราจะไปตลาดไนท์นะคะ ถนนคนเดินนะคะ วันนี้นะคะเราจะกินข้าวมันไก่กัน อยากให้กาลีลองข้าวมันไก่ first time นะคะ
Excited, thank you. Wow, it looks
It's a bit spicy, but you, you have to try.
great. Of course, I'm gonna try. What is this?
It's a soup,
Ah, soup.
chicken soup, yeah.
And this you put
Not too much, just a little bit. You can put this on the chicken and rice, yeah.
Mm.
So enjoy.
Oh, it's very spicy.
นะคะวันนี้เราจะไปดูที่ถนนคนเดินว่ามีอะไรหรือเปล่า
คุกเข่าดีๆคุกเข่าดีๆสูงไปเออเขาให้รางวัลเอาหอมแก้มแอบหอมหอมแก้มน้องเขาด้วยน่าจะรุ่นเดียวกันแน่นอนนะครับ
อาจจะมีแบบน้องๆแสดงโชว์อะไรน่ารักน่ารัก
อ่า อ่ากว้างๆเอ๊บอ่าขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับด้วย
อากาศก็ประมาณ ยี่สิบสาม องศานะ
ขอบคุณครับปึ๊บอ่าได้รางวัลละโชว์หน่อยอ่า
เชิดสิงโตค่ะ มีเชิดสิงโต
เออเออหางหางหางไปทำงาน เออ ช่วยเพื่อนทำมาหากิน เออ
เราทานข้าวมันไก่เสร็จแล้วไม่อิ่มค่ะ เราซื้อมาล่ามากินต่อ So it's your first time again to try spicy.
No. Mm.
<laughs> แล้วก็ตอนนี้เราซื้อหม่าล่ามาแล้วก็นั่งอยู่หน้าห้องเออ <laughs> So what, what how how to say อ่าทาอิม
Where are you?
<laughs> ทาอิมไม่โอ๊ต
Amazing, Taiwan.
<laughs> อืม You try it?
Mm-hmm.
It's so good. It's so good.
Yes.
อันนี้ดีมากทุกคน เห็ดเข็มทองกับเบคอนนะ
Oh, eat the cake small, small, small.
It's not spicy too much.
Not spicy too much.
อร่อยมาก
Best.
ถ้าแซ่บอร่อยมาก It mean yummy delicious in Thai.
อร่อยมาก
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 <laughs> ชะอิม
טעים.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ปางอุ๋งนะคะ เราขับมอไซค์มาจากบ้านรักไทยตอนเวลาประมาณหกโมงเช้า มาถึงนี่ประมาณหกโมงครึ่งนะคะ So tell everyone how how did I drive the motorcycle?
Oh, so good. She's a champion. Champion.
So that
<laughs>
หนาวมากที่นี่ประมาณ
בבקשה.
สิบห้า องศานะคะ ตอนนี้เรากำลังรอคิวขึ้น Bamboo Floating เรือไม้ไผ่นะคะ คนเยอะ อันนี้จุ๋มขึ้นลำนี้นะคะ จุ๋มขึ้นลำนี้มาแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงสิบนาที ซึ่งเป็นเวลาที่ดีมาก ถ้าใครจะมาตามรอย ถ้าจะออกมาจากบ้านรักไทยให้แนะนำให้ออกมาตอนหกโมงนะคะ มาถึงนี่หกโมงครึ่งแล้วก็มารอต่อคิวได้เลย จะได้ขึ้นตอนเจ็ดโมงตอนนี้นะคะ เราขึ้นเรือมาแล้วนะคะ บรรยากาศดีมาก Good morning เจ็ดโมงกว่าๆเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยค่ะ สวยมาก ค่าเรือคนละร้อยห้าสิบบาทนะคะ เออไม่ใช่คนละร้อยห้าสิบบาท ลำละร้อยห้าสิบบาท เราจะได้นั่งเรือรอบละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ ต่อลำระวังชนนะคะ <laughs> ระวังชนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็นั่งเรือไม้ไผ่เสร็จแล้ว จุ๋มจะบอกว่าทริปนี้จุ๋มไม่ค้างนะคะ เพราะว่าเรามีเวลาจำกัด เราอาจจะต้องเอามอเตอร์ไซค์ไปคืน แล้วก็อาจจะไปที่ไหนต่อรอติดตามนะคะ
Uh, suppose, are you okay to drive?
Yeah <laughs> okay เดี๋ยวเราจะขับมอเตอร์ไซค์เอามอเตอร์ไซค์ไปคืนนะคะ ที่แม่ฮ่องสอนนะคะ คนยังเยอะอยู่เลยค่ะ ถ้าใครอยากมาแล้วก็มาค้างก็มาค้างได้นะคะ แต่ว่าทุกทุกที่พักหรือว่าทุกที่กางเต็นท์ต้องจองก่อนนะคะ เราไม่สามารถ walk in มาแล้วก็พักได้เลย เพราะว่าคนเยอะเกินไป เราต้องจองนะคะ What is this? ปาท่องโก๋ขายยังไงคะ เอาปาท่องโก๋หกตัวค่ะ แล้วก็มันโถทอดสอง มันโถทอดสองค่ะ แล้วก็ได้ค่ะ แล้วก็นมข้นหนึ่ง หนู หนูเอาโอวัลตินร้อนค่ะ I order for you. So what do you want? Coffee or I, I order this. I like to eat.
What is it? A chocolate?
That's something like that.
Okay.
Like a cocoa.
Yeah, yeah. Come on.
You want to?
Good. Yes. <laughs>
Or do you want a hot milk?
No, no, this is good.
Okay. แล้วก็เอาโอวัลตินสองแก้วค่ะ
นั่งทานนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
Good. <laughs>
อันนี้ชื่อร้านอะไรคะ
ยินหลีหนำหนำแปลว่าขอบคุณมากมาก
นั่นนะคะ ตอนนี้นะคะ เราหลังจากนั่งเรือเสร็จเราก็มาทานอะไรร้อนๆนิดนึงที่ร้านยินหลีน้ำหนำนะคะนี่ของเรา ขอบคุณค่ะ This one is also good. มันโถทอด ตอนนี้นะคะ เราก็เอารถมอไซค์มาคืนทันเวลาพอดีเก้าโมงเป๊ะเลย ใช้เวลาขับจากปางอุ๋งมานี่หนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ถนนที่แม่ฮ่องสอนโหดมาก ทุกคนทางโค้งเยอะมาก แล้วก็หมอกลงหนามากแบบจนมองทางไม่เห็นเลยนะคะ ใครใครที่ขับรถไม่แข็งไม่แนะนำนะคะ ไม่งั้นก็ต้องเช่ารถแบบมีคนขับค่ะ อันนี้จุงจุงขับแข็งไง แต่ว่าทางก็คือโหดใช่ย่อยเหมือนกัน คือถ้าหมอกลงหนามากคือขาวถนนขาวมองไม่เห็นเลยต้องขับช้าๆ คือถ้าใครจะมาก็ขับระมัดระวังนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ไปคืนเสร็จแล้วผมจะไปเอากระเป๋าที่ที่พักที่ฝากไว้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อก็ฝากทุกคนดูด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้จุ๋มกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จุ๋มด้วยนะคะ บ๊ายบาย